จากคลิปที่แล้วนะคะ เราสาธิตวิธีการเชื่อมต่อหน้าจอในระบบของ iOS ไปแล้ว วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อหน้าจอของระบบ Android นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่เปิดบลูทูธเหมือนเดิมนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็เลือกเมนูบลูทูธนะคะ เรามาให้สมาร์ทโฟนของเรานะคะ กับตัวหน้าจอตัวนี้ทำความรู้จักกันก่อน เพิ่มอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็โทรศัพท์ของเรานะคะ ต้องทำการเปิดบลูทูธไว้ด้วย นี่ค่ะทำการเปิดบลูทูธเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาค้นหาอุปกรณ์กันนะคะ นี่ชื่อนี้เลย เดี๋ยวรอมันจับคู่กันสักพักนะคะ เดี๋ยวนะทำไมเอ่ย นี่ค่ะ เลือกจับคู่นะคะ ในหน้าจอของเราก็เลือกตกลง อันนี้จับคู่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ จับคู่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราออกมาหน้าจอหลักเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้มาเลือกการสะท้อน ตัวนี้ให้เรากดไปที่ Miracle นะคะ แล้วก็ในโทรศัพท์ของเราอะค่ะ ก็เข้ามาเปิดตัวสะท้อนหน้าจอ นี่ค่ะ การสะท้อนหน้าจออัจฉริยะนะคะ การสะท้อนหน้าจอ อันนี้เราก็ทำเป็นเปิดค่ะ เดี๋ยวค้นหาก่อนนะ นี่ค่ะ ขึ้นแล้ว นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ว่าเชิญชวน เราก็ทำการตกลงค่ะ ฉันยินยอม นี่ค่ะ เราก็สามารถสะท้อนหน้าจอได้แล้ว หน้าจอในโทรศัพท์ของเราก็จะมาอยู่ในหน้าจอของรถยนต์อีซูซุแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เราสามารถดูคลิปวิดีโอผ่านหน้าจอรถได้เลยนะคะ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเวลาที่เราเหมือนเราจะออกรถใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราปลดเบรกมือนะคะปลดเบรกมือ แล้วก็ เคลื่อนรถออกไป ตัวนี้ในระบบหน้าจอของเรานะคะ ตัวนี้มันจะตัดไปนะคะ แต่ว่าเสียงก็คือรูปภาพในหน้าจอที่สะท้อนไปจะตัด แต่ว่าระบบเสียงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราฟังเพลงอยู่ ก็ยังจะได้ฟังเพลงอยู่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับการสะท้อนหน้าจอ